สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ จากเพจบ้านกูมีดี นะครับ ทั้งสองเพจนะครับ องค์นี้เป็นพระเนื้อดินพิมพ์โบราณนะครับ เป็นพิมพ์สะดุ้งมารสะดุ้งกลับนะครับ แบบนี้นะครับ จะเห็นนะครับว่ามีความคมชัดนะครับ มีความคมชัด เป็นพระที่ กดพิมพ์ไม่ลึกนะครับ กดพิมพ์ไม่ลึกนะครับ แต่ยังมีความคมชัดนะครับ ยังมองเห็นเค้าโครงนะครับของหน้าตานะครับ แล้วก็ผิวพรรณนะครับ ซึ่ง เป็นเนื้อดินกรองแบบนี้นะครับ เป็นเนื้อดินกรองนะครับ แล้วก็มีมวลสารผสมอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ ในพระ ที่เป็นยุคต้นของหลวงพ่อกวยนะครับ แล้วก็ยุคต้นที่พูดถึงเนี่ยนะครับ ก็น่าจะราวๆปี สองพันห้าร้อย นะครับ มากน้อยนะครับ อาจจะ ก่อนหน้านั้นหรือว่าหลังหน้านั้นนะครับ สักเล็กน้อยนะครับ เรา เราก็จะเรียกหากันตามความเข้าใจนะครับ ว่าช่วงราวประมาณปี สองพันห้าร้อย นะครับ แบบนี้นะครับ เนื้อหามวลสารนะครับ ค่อนข้างชัดเจนนะครับ แล้วก็องค์นี้นะครับ ยังมีความสวยสมบูรณ์นะครับ ยังมีความสวยสมบูรณ์ แล้วก็แท้ดูง่ายนะครับ แท้ดูง่าย ก็พี่ๆ เพื่อนๆนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อกวยนะครับ ที่ มองหาพระพิมพ์สะดุ้งมารสะดุ้งกลับแบบนี้นะครับ กลับร้ายกลายเป็นดีนะครับ พุทธคุณดีนะครับ ที่หลวงพ่อกวยได้บรรจงเสกไว้นะครับ ให้กับลูกศิษย์ลูกหานะครับ ตอนนี้ก็ องค์นี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าพระสวยนะครับ พระสวยเนื้อดีเนื้อจัดแท้ดูง่าย แล้วก็ที่สำคัญ เราแบ่งให้เช่าบูชาในราคาที่สบายกระเป๋านะครับ ในต้องบอกว่าในราคาที่จับต้องได้นะครับ ถ้าสนใจ อยากจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะครับ อยากจะแบ่งปันบูชานะครับ ก็ ทักไลน์หาผมได้เลยนะครับ หมายเลข ศูนย์ หก ห้า เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ นะครับ สามารถทักไลน์มาได้นะครับ หรือว่าทัก Facebook นะครับ เกียรติศักดิ์พงษาชัยนะครับ สามารถติดต่อผมได้ทั้งสองช่องทางนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าพี่ๆคนไหนชอบนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ตัดสินใจช้าของหมดอดนะจ๊ะ ของหมดอดนะจ๊ะ นานๆมีพระสวยเข้ามานะครับ เพราะนั้นใครสนใจรีบตัดสินใจด่วนๆเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ